สวัสดีครับผมรัฐรัฐไทยชาแนลนะครับตอนนี้อยู่ที่ บริเวณสถานีหนองคายนะอยู่ทางด้านทิศใต้ เครื่องกั้น บริเวณข้างหน้า เครื่องกั้นข้างหน้าเนี่ยเป็นชนิดแบบคันเต็มนะ ผมว่าน่าจะเป็น แบบที่ควบคุม อัตโนมัตินะครับ เออโทษทีเป็นควบคุมทางไกลนะครับ เพราะว่ามีกล้องมีอะไรด้วยแล้วก็ปกติชนิด คือถ้าเป็นเครื่องกั้นอัตโนมัติเนี่ยมันจะเป็นเป็นคานที่ไม่เต็มถนนนะอันนี้เป็นคานเต็มแสดงว่าผมว่าน่าจะควบคุมที่ตัวสถานี อ่าหนองคายเลยนะครับโดยโดยมีกล้องวงจรปิดดูแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่สถานีก็เป็นคนลงเครื่องกั้นข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น เอ่อเหมือนกับ ไว้เหมือนเหมือนเป็นเป็นเป็นเช็ค ช่วงล่างของรถไฟนะไม่รู้ว่าสร้างตั้งแต่สมัยไหนนะครับ อืมแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ใช้นะผมมาถ่ายรายรอบมันก็คือน้ำมันจะท่วมขังอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็มีรถจักรจอดอยู่ก็เป็นฮิตาชินะครับหมายเลข ห้าหนึ่งหนึ่งนะ แล้วก็มี สี่ห้าศูนย์เจ็ดครับฮิตาชิตัวนี้เพิ่งติดเครื่องเมื่อสักครู่นี้ครับ ตอนนี้ ที่สถานีมี รถจักรนะ อยู่ที่หนองคายตอนนี้น่าจะ เจ็ดคันนะเยอะมากๆเลยเพราะว่าทั้งขบวนสินค้าทั้งก็เอ่อขบวนรถด่วนรถเร็วนะครับรถจักรสำรองรวมถึงเอ่อขบวนนู้นนะอ่าเป็นขบวนสี่ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับหนองคาย นครราชสีมานะครับ ปกติจะใช้เป็นรถดีเซลรางนะครับ อาร์ เอช เอ็น แต่ว่าน่าจะตึงตัวนะครับบางส่วนน่าจะซ่อมบำรุงก็ ขบวน สี่หนึ่งห้านะครับที่กลับเป็นสี่หนึ่งเจ็ดตอนนี้มาใช้เป็นรถจักรพ่วงแทนแต่ว่าขบวนที่เป็น เอ่อ สี่ สี่หนึ่งหก กับขบวนสี่หนึ่งเจ็ดนะครับก็คือออกจากอุดร นะครับช่วงตีห้าห้าสิบห้าเนี่ยไปไปโคราชแล้วก็กลับมาอุดรเนี่ยอันนั้นยังใช้เป็นรถจักรของตัวฮิตาชิอยู่นะ ตอนนี้เหมือน ไม่แน่ใจว่า มีปัญหาอะไรไหมนะครับเพราะว่าถึงเวลาออกของขบวน สี่หนึ่งแปดแล้วอาจจะรถจักรมีปัญหาหรือเปล่านะ น่าจะเอา เอ่อสี่ สี่ห้าศูนย์เจ็ดไปไปทำขบวน สำรองแทนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเออ เพราะว่าปกติขบวนสี่หนึ่งเจ็ดจะออกหนองคายเที่ยงห้าสิบห้านะครับ ยังไม่ออกเลย ตรงนี้มีจอดอยู่ก็จะมี สี่ ห้าหนึ่งหนึ่งกับ สี่ห้าศูนย์เจ็ดอ่ะเครื่องกั้นลงแล้วครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับอันนี้น่าจะไปทำขบวนอื่น เออ ก็ อันนี้เมื่อกี้ขอพี่เขาถ่ายอยู่นะครับ นะครับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปรบกวนอะไรนะครับเบื้องต้น น่าจะทำขบวนได้ปกตินะ รอขบวน สี่หนึ่งเจ็ดครับ มองไกลๆไม่ชัดนะน่าจะเป็นอันสตอมนะครับน่าจะอันสตอมแหละหมายเลขอะไรผมไม่มั่นใจเดี๋ยวรอดูครับ อันต้อมเอ่อสี่หนึ่งสามศูนย์นะครับ เครื่องกั้นกันขึ้นนะมันเป็นชนิดการเต็มนะผมว่าน่าจะควบคุมที่ตัวสถานี หนองคายนั่นแหละมันเป็นแบบควบคุมระยะไกลอะเนาะอืมก็จะมีแบบ ชนิดที่แบบ อัตโนมัติแล้วก็มีแบบ มี ควบคุมทางไกลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยควบคุมนะครับที่เจ้าหน้าที่ควบคุมก็จะมีแบบระบบไฟฟ้ามีระบบแบบ เอ่อใช้ไอ้สายลวดอย่างเงี้ยครับหมุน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 อย่างเงี้ยนะเออโอเค ไปแล้วครับขบวนสี่เจ็ดเดี๋ยวไปดูนะครับว่า เอ่อตอนนี้หนองคายนี่มีรถจากอะไร หมายเลขอะไรอยู่บ้างนะ ตรงนี้เสียงดัง ข้างหน้านี่ที่จอดอยู่นะครับ ช่วงเชื่อมกับริ้วขบวนน่าจะเป็น เอ่อ หมายเลข ห้าสอง ห้าสองสี่ห้าสองสี่แปดนะครับที่เชื่อมกับตัวริ้วขบวน รถเร็วที่หนึ่งสามสี่อยู่นะครับเป็น รุ่น ซี ดี เอ ห้า บี หนึ่ง นะครับหรือที่ หลายคนเรียกกันว่า คิว เอส วาย หรืออุลตร้าแมนนั่นแหละครับ ตัวนี้เคลื่อนออกไปแล้วครับ ตัวนี้ฮิตาชิครับ สี่ห้าศูนย์เจ็ด ชื่อ รุ่นนี้ ชื่อรุ่นแปด แปด เอฟ อี สามสิบหก ซี อ่า แปด เอฟ อี ขีดสามหก ซี นะครับ มีชื่อรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น เอ่อชาวต่างชาติหรือว่าเวลาลงรุ่นแบบชื่อสากลก็จะเป็นชื่อรุ่นนี้นะครับแปด ถ้าจำผิดขออภัยนะแปด แปด แปด เอฟ เอ ขีดสามสิบหก ซี นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกัน แปด เอฟ โอ สามสิบหก ซี แปด เอฟ เอ สามสิบหก ซี หมายเลข สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็มี สี่ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ บริเวณนู้น แล้วก็จริงๆมีฮิตาชิอีก คันหนึ่งนะครับ น่าจะหมายเลข สี่ห้าหนึ่งห้า นะ อยู่บริเวณด้านนู้นรอทำขบวน เอ่อที่ สี่แปดสาม หนองคายท่านาแล้ง แล้วก็จะทำเป็นขบวน สี่แปดสี่ กลับจากท่านาแล้งมาหนองคายเนาะประมาณนี้ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นตัว คิว เอส วาย นะครับ หมายเลข เอ่อ ห้าสองสี่แปด ที่ที่ต่อกับริ้วขบวน หนึ่งสามสี่ รถเร็วอยู่ ส่วนข้างหลังก็จะเห็นเป็นอีกคันหนึ่ง เอ่อหมายเลขถ้าจำไม่ผิด หมายเลข ห้าสองสี่ศูนย์ นะ CDA ห้า บี หนึ่ง เหมือนกัน หมายเลข ห้าสองสี่สอง ห้าสองสี่ศูนย์ ต่อกับริ้วขบวน เอ่อ รถด่วน พิเศษ ขบวนที่สองหกอยู่นะ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวด้านหน้ามี มี เจ้าตัว ซี เอส อาร์ นะ หรือชื่อรุ่นก็ ซี ดี ไม่ใช่ ซี ดี ดิ SDA สาม เออ ใช่ SDA สาม นะครับ เป็นตัวรถจักรคันที่ น้ำหนักกดเพลานะครับ ใหญ่ที่สุดของเรานะ ยี่สิบ ตันนะครับ หมายเลขน่าจะ ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ อยู่นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมีรถจักรที่มาจอดอยู่ที่สถานีหนองคายเนี่ย ก็มีฮิตาชิอยู่ประมาณ สามคันนะ มี คิว เอส วาย สองคัน เออ เป็นห้าแล้ว แล้วก็มีตัว Alstom นะครับเมื่อกี้ที่ทำขบวน สี่หนึ่งเจ็ด ออกไป ชื่อรุ่น เอ ดี สองสี่ ซี นะครับ ถ้าถ้าเราไป search ในใน ใน Google หรืออะไรต่างๆ เนี่ย มันจะส่วนใหญ่ถ้าเป็นของ ชาวต่างชาติเขาพิมพ์ เขาจะพิมพ์ชื่อรุ่น A อ่า เอ ดี สองสี่ ซี แล้วมันก็จะมีรุ่นย่อยนะ ก็คือมันจะเป็นล็อตของที่เราสั่งซื้อมาผลิตมี เอ ดี ดี เอ เอช เค อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกแยกออกไปอีกนะนะครับ อันนั้นเป็นรุ่น เอ่อ เอ ดี สองสี่ ซี ประมาณนี้ครับ อันนั้นเป็น Alstom นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวแวะไปถ่ายด้านด้านด้านทิศเหนือของสถานีหนองคายนะครับ ขับผมมาทางด้านทิศเหนือของสถานีนะนั่นก็เป็นตัว CDA สาม นะจอดอยู่ หมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับจอดอยู่ บริเวณ ทางด้านทิศเหนือนะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็หาดู <laughs> ไม่ค่อยเจอนะครับตัว SDA สาม นะครับหรือที่เราเรียกกัน ซี เอส อาร์ นะครับเพราะว่า เอ่อมีการซ่อมบำรุงนะครับที่เห็นวิ่งมาสายหนองคายประจำตอนนี้ ก็มีเห็นนี่แหละห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งศูนย์สามนะที่วิ่งมาประจำเบอร์อื่นก็ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอเลยนะครับอันเนี้ย ก็เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยคันที่เมื่อกี้มี ฮิตาชิเนาะด้านนู้นก็มีหมายเลข สี่ห้าศูนย์เจ็ด สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีฮิตาชิอีกคันหนึ่งนี่จอดอยู่กับริ้วขบวน สี่แปดสามนะครับหนองคายท่านาแล้งแล้วก็จะทำท่านาแล้งตัดหนองคายเป็นสี่แปดสี่ หมายเลขสี่ห้าหนึ่งห้า อ่าหรือรุ่นก็คือ อะไรนะ <laughs> อ่า แปด เอฟ เอ สาม สามหก สี่ อืม จำชื่อยากนะ มีหลายรุ่นนะครับ ส่วนเจ้า SDA สาม นี่ก็มีน้องรุ่นน้องนะที่ จะคล้ายๆกันเป็นอะไร SDA สี่ SDA สี่ ก็จะเป็นรถจักรแต่ว่าอันนั้นจะเป็นของเอกชนซื้อมาใช้นะครับ ก็จะใช้ในรู้สึกว่าจะมีของ เอ่อ ที พี ไอ นะครับมี ที พี ไอ อยู่ ผมจำจำนวนไม่ได้อะประมาณกับประมาณสัก ไม่ได้จำไม่ได้ประมาณสักสิบคันประมาณนี้ครับ สิบกว่าคันประมาณนี้ จะเห็นเป็นเป็น หน้ามันมนนะบางคนก็เรียกว่าโดเรมอนนะรุ่นนั้นนะ นะครับหน้ามันจะไม่เป็นเหลี่ยมๆมันจะเป็น เป็นโค้งๆหน่อยนะครับ เป็นรุ่น เอ่อ SDA สี่ ขนาดกดเพลาก็สิบหกตันนะครับจะเล็กกว่าใช้น่าจะมีใช้ที่ของ เอ่อเอกชนนะโรงปูน ที พี ไอ เอามาใช้งานแล้วก็มีของ ของล่าสุดน่าจะเป็นบริษัทอิตาเลียนไทยนะซื้อนะครับคันสีเหลืองๆไป ไม่แน่ใจว่ามีกี่คันหนึ่งคันมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ จำหมายเลขไม่ได้ อ่านี่สี่ห้าหนึ่งห้าครับรุ่นแปด เอฟ เอ สามหก ซี อันต้อมนี้รุ่น AD สองสี่ ซี จริงๆมันมี ยี เอ อีกนะ ตัวนั้นผมจำไม่ได้ ซี ดี ซี เอ็ม อะไรเนี่ยเจ็ด เซเว่น เจ็ด ไอ อะไรสักอย่างนะครับผมลืมแล้ว <laughs> มันจำยากนะครับ ถ้าชื่อเต็มนะครับส่วนใหญ่ก็จะเรียกเป็น ยี อี นะครับ ยี อี แล้วก็ ก็มี A นะเพราะว่ามันมี ยี อี มันมีสองรุ่นที่มีใช้ตอนนี้น่าจะเป็น ตัวที่มันเป็น ยี เอ กับ ยี เอ เค นะครับ แต่ส่วนใหญ่ ยี เอ เค นี้ จะเอาไปใช้เป็น รถจักรสับเปลี่ยนซะส่วนใหญ่ละตอนนี้ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นริ้วขบวนสี่แปดสามนะครับ เดี๋ยวไปดูป้าย ท่านาแล้งหนองคายนะครับอนาคตก็ ไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจว่า จะถูกขยายไปถึง สถานีคำสวัสดิ์ไหมนะครับหรืออาจจะเป็นตั้งขบวนใหม่เพราะว่า เอ่อจริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ย ตอนที่เราทำขบวนเนี่ย เราใช้รถดีเซลรางนะครับก็คือ ขบวน ดีเซลรางตอนก่อนก็คือเป็นรถดีเซลรางวิ่งไปเนาะแต่หลังๆมาเรามีสินค้าจะเห็นว่าทำไมรถจักรอยู่ที่สถานีหนองคายเยอะมากเพราะว่า ต้องทำขบวนสินค้านะครับ เยอะนะครับเพราะว่ามีการส่งสินค้ามาลงเนี่ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆจอดเต็มย่านเลย นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยก็จะมี เจ้า ที เอช เอ็น นะครับมาจอดด้วยก็เป็นขบวนริ้วมาจาก ขบวนด่วนดีเซลรางที่เจ็ดสิบห้านะ จริงๆต้องทำเป็นขบวนเจ็ดสิบแปดกลับแต่ว่าตอนนี้คืองดเดินขบวนเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับช่วงกลางคืนก็จะเหลือแค่วิ่งกลางวันส่วนกลางคืนก็ให้ขบวนสองห้าสองหก แล้วก็หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่วิ่งแทนนะครับ อ่าโอเคก็อย่างที่บอกครับเมื่อสักกี้เมื่อสักครู่ตอนที่เรามายืนถ่ายก็เจอรถจักรทั้งหมดเจ็ดคันนะครับมีของฮิตาชิหมายเลขสี่ห้าศูนย์เจ็ด สี่ห้าหนึ่งหนึ่งและก็สี่ห้าหนึ่งห้าจอดบริเวณสถานีเนาะส่วนตัวอัลสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ทำขบวนสี่หนึ่งเจ็ด กลับไปแล้วนะครับแล้วก็มี ตัว ซี เอส อาร์ นะครับหรือ เอส ดี เอ สาม นะครับหมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์จอดอยู่ข้างบนเขามีเจ็ด คันด้วยกันนะครับประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าที่นาทามี มีรถจักรจอดด้วยไหมเพราะว่ายานาทาก็เป็นศูนย์ ซี วาย เหมือนกันนะครับก็มีย่านสินค้าบางครั้งบางครั้งก็มีไปจอดนู่นแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะลงแค่ตู้สินค้าแล้วก็เอามาจอดนี่นะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะสถานีตลาดหนองคายนะครับ อ่าเรารื้อทางไปแล้วเนาะ ก็ มันอาจจะถ้าไม่ได้รื้อจริงๆผมว่ามันมันน่าจะเป็นแบบเอารถจักรพวกนี้ไปจอดได้นะหรือว่าเอาริ้วขบวนไปจอดได้เหมือนเหมือนสถานีกรุงเทพอะครับที่ที่ ที่แต่ก่อนคือเวลาที่รถไปจอดแล้วก็จะเอาริ้วขบวนเนี่ยออกมา ที่บางซื่อเนาะเออมันอาจจะได้ใช้ประโยชน์แต่ตอนนี้มันรื้อไปแล้วครับมัน คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วตรงนั้นก็เป็นตลาด รถไฟหนองคายแล้วนะครับประมาณนี้แต่ว่าในอนาคตเขาจะสร้างศูนย์ซ่อมรถจักรนะครับซ่อมบำรุงรถจักรอยู่ที่นาทานะในโครงการอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ช่วงนี้ย่านของสถานีรถไฟหนองคายก็เยอะๆหน่อยวันอาทิตย์ก็จะมี มีตลาดนัดด้วยนะจริงๆวันอื่นก็มีนะครับมีวันอื่นด้วยนะที่มีตลาดนัดเนี่ยบริเวณด้านข้างนี้โอ้โหเต็มเลยนะครับวันอาทิตย์เนี่ยคนเต็มเลย มีทั้งรถไฟมีทั้ง ตลาดนัดอ่าช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยก็จะวุ่นๆหน่อยเนาะเพราะว่าขบวนก็ต้องทำ เกี่ยวกับสับเปลี่ยนนะครับอ่าสับเปลี่ยนทั้งขบวนเจ็ดสิบห้าเข้าสถานีทั้งขบวนสินค้าที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ อ่าแล้วก็มีตลาดด้วยก็ ต้องระมัดระวังเรื่องของประชาชนเดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็ เวลาที่สับรางพวกประจงประแจเนี้ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เวลาเดินผ่านประแจจะเห็นมีประแจแบบอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเขาสับรางเงี้ยเนาะ อันนี้ก็คือจะใช้เป็นแบบ ประแจไฟฟ้านะครับ อ่าบางที่ก็ใช้เป็นประแจแบบ แบบ เขาเรียกอะไร ผมไม่ไม่แน่ใจเรื่องศัพท์นะ ก็คือเป็นแบบโยกนะครับ เป็นแบบประแจมือนะครับ อ่า แล้วก็มี เอ่อเป็นแบบใช้สายลวดนะครับ ประแจคนหมู่อะไรอย่างเงี้ย ใช้สายลวดที่บังคับจากสถานี แต่ว่าใช้สายลวดในการดึง อ่า ดึงควบคุมจากสถานีนะครับ บางที่ก็ พัฒนาแล้วนะครับ หรือปรับ ให้มันทันสมัยหน่อยก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่บางที่เนี่ย ย่านหลีกก็ยังเป็นแบบ ใช้ใช้คนเนี่ยไปโยกอยู่บางสถานีนะ จะเห็นว่าเวลารถเข้าหลีกอะไรมีคนไปยืนอยู่ตรง ทางแยกอย่างเงี้ยนั่นแหละเขามีหน้าที่ควบคุมเส้นทางนะ ฉะนั้นเนี่ยมันน่าห่วงไง เวลาที่เราเดินผ่านไปผ่านมา จริงๆมันอันตรายนะครับ เขตรถไฟจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นเขตหวงห้ามครับ ประมาณนี้ เพราะมันอันตราย เกิด เจ้าที่เขาสับประแจเราไปเดินอยู่อย่างเงี้ย อาจจะโดน รางรถไฟหนีบนะครับ หรือประแจหนีบได้ประมาณนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แวะมาถ่ายที่สถานีรถไฟหนองคาย
อีกสักครู่จะมีขบวนวิ่งผ่านในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่ง เพื่อความปลอดภัยผู้โดยสารกรุณาถอยห่างจากเส้นขอบชานชาลาที่สามครับ
โอเค เจ้า ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์เจ็ด นะ จะทำขบวนผ่านนะครับ บริเวณนี้ อืม น่าจะทำขบวนไปหนองคายหรือเปล่าเอ้ยโทษทีไปท่านาแรงหรือเปล่า ไปคนขบวนตู้สินค้าต่างหากหรือเปล่านะ ประมาณนี้ เดี๋ยว ปิดท้ายคลิปด้วยขบวน เอ่อ เอ่อ ขบวนรถเปล่าแล้วกันนะขบวนนี้